เวลาไปซื้อของเจ้าอื่นบางทีข้าวอ่ะมันเหมือนข้าวก้นหม้อมันแข็งเกินไปอ่ะเคี้ยวไปแล้วเสียอารมณ์แต่อันนี้คือดีมากเลยนะคะคือมันมีความกรึบๆนิดเดียวนะคะแล้วก็ข้างในข้าวนุ่มนะคะ ไม่เค็มไปไม่เปรี้ยวไปกลมกล่อมมากนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะแล้ววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำข้าวยำแหนม ซึ่งเราสามารถที่จะเอาไปขายทางออนไลน์ก็ได้หรือว่าขายตามตลาดนัดก็ได้นะคะบอกเลยนะว่าตลาดนัดที่เราเคยไปขายเนี่ยโอ้โหเจ้าข้าวยำแหนมนะคนยืนรอลุมเต็มเลยเหมือนกับแจกฟรีเลยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือนี่เป็นเมนูที่ต่อเนื่องมานะจากครั้งที่แล้วที่เราได้สอนให้เพื่อนๆทำแหนมหมูนะคะ
แหนมตุ้มจิ๋ว
เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราก็จะเอาแหนมของเรามาแปรรูปนะคะให้มีมูลค่ามากขึ้นด้วยค่ะ เพื่อนๆสามารถจะขายได้ทั้งแหนมหมูนะคะแล้วก็ทำเป็นข้าวยำแหนมขายรวมกันไปได้เลยนะคะแต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปดูว่าวิธีการทำยังไงกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วเข้าไปดูวิธีทำเลยค่ะ
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ
โอเคเรามาเริ่มกันที่ส่วนผสมดีกว่านะคะคือส่วนผสมมันอาจจะดูเหมือนเยอะนะแต่ว่ามันเตรียมแค่ครั้งเดียวแล้วเก็บไว้ได้นานนะคะก็ยุ่งยากแค่วันเดียวนะส่วนผสมมีอะไรบ้างคะเชฟ
ส่วนผสมหลักเลยนะครับวันนี้เราจะใช้แหนมที่เราเคยทำไว้แล้วนะครับอันนี้ทำไว้ประมาณ4วันนะครับแล้วก็เก็บเข้าตู้เย็นอย่างดีครับเสร็จแล้วก็จะมีข้าวสวยครับครึ่งกิโลครับไม่ควรใช้ข้าวหอมมะลิเพราะมันจะนิ่มเกินไป
อ๋อค่ะ
แล้วก็จะมีหมูสับ100กรัมครับมะพร้าวขูด50กรัมครับใบมะกรูดหั่นฝอย 4-5 ใบนะครับผงปรุงรสรสหมูครับวันนี้เราใช้เป็นรสดีนะซีอิ๊วขาวครับเราจะใส่ไปประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับซึ่งในการตวงแต่ละครั้งนะครับเราจะใช้เซตช้อนตวงเซตนี้นะครับสำหรับนักเรียนคนไหนที่เรียนออนไลน์กับเรานะครับเราจะแจกชุดนี้ให้ฟรีๆเลยนะครับ
เฉพาะบางเดือนนะคะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะโปรโมชั่นแต่ละเดือนไม่เหมือนกันนะคะ
น้ำตาลทรายครับพริกแกงแดงครับ ถั่วทอดครับ แป้งข้าวเจ้า แป้งสาลี
ถ้วยตวงคือถ้วยอันนี้นะ
ถ้วยตวงคือเซตนี้นะครับ
ใช้เซตนี้ตวงนะคะ
พริกทอดครับอันนี้เราทอดเองนะน้ำมะนาวคั้นสดครับ หนังหมูสับพอหยาบๆครับเพราะมันตอนแรกมามันยาวไปนะสับเส้นประมาณนี้พอต้นหอมผักชีซอยครับ น้ำปลา พริกป่น
น้ำปลาพยายามเลือกแบบอย่างดีนะคะมันจะได้ไม่เค็มมากเกินไปเนาะแล้วก็ตัวซีอิ๊วขาวนะคะใช้เป็นซีอิ๊วขาวสูตรดั้งเดิมนะคะไม่ใช่ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะคะ
เดี๋ยวต่อไปเรามาผสมข้าวทอดกันเลยนะครับอันดับแรกใส่หมูสับลงไปครับ1ขีดนะครับ100กรัมผงปรุงรสครับวันนี้เราใช้รสดีนะครับ2ช้อนโต๊ะตัวนี้นะครับ ปาดเรียบอย่างนี้นะครับ น้ำตาลทราย 3 ช้อนชาครับ ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะนะครับ ใบมะกรูดหั่นฝอยครับ
อันนี้ใส่ตามชอบนะคะ
มะพร้าวขูดครับ พริกแกงครับ แล้วแต่ชอบเลย ถ้าเกิดใครชอบเผ็ดมากก็ใส่หมดเลยก็ได้ครับ
อันนี้เราใส่ไปประมาณ
ประมาณ 50 กรัมครับ เสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยครับ
เวลาคลุกเนี่ยอย่าบีบข้าวนะ เดี๋ยวข้าวมันจะเละเกินไปแล้วมันจะแฉะนะคะ
โอเคครับ หลังจากที่เราคลุกเคล้าเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรามาปั้นข้าวกันเลยนะครับ หยิบมาประมาณหยิบมือหนึ่งประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วบีบครับ บีบให้มันแน่นเลยนะครับ
อ๋อ ต้องบีบแน่นเลย
ใช่ครับ
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวตอนทอดมันจะแตกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อุ้ยกระเด็นโดนตากล้อง
บีบให้มันเกาะตัวกันเป็นก้อนแค่นั้นพอครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็พักทิ้งไว้ครับ แล้วก็ปั้นให้หมดทุกก้อนเลยนะครับ เล็กใหญ่ตามใจชอบเลยครับ เดี๋ยวจะปั้นให้ดู2ไซส์นะ ไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นะครับ
ถ้าทำขายออนไลน์นะ ทำลูกเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ เอาให้มันใหญ่กว่าลูกปิงปองนิดหน่อยอ่ะ วัยรุ่นชอบนะคะ แต่ถ้าเกิดทำขายตามตลาดนัด ก็เน้นลูกใหญ่หน่อยนะคะ ก็อาจจะลูกสักเท่าลูกเทนนิส
นี่ ประมาณนี้นะ
ประมาณนี้นะคะ
เทียบ2 ก้อน เล็กกับใหญ่นะครับ
เดี๋ยว
เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาคอยดูตอนที่เราปั้นกันเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ
และนี่ก็เป็นข้าวทอดนะคะ ที่เราปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่างที่บอกนะคะว่าเราจะทำออกมาเป็น2ไซส์นะคะ ฝั่งด้านขวาตรงนี้จะเป็นไซส์เล็กนะคะ แล้วก็ฝั่งด้านซ้ายตรงนี้จะไซส์ใหญ่กว่านิดหน่อยนะคะ
ครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาเตรียมแป้งสำหรับการทอดเลยนะครับ แป้งสำหรับการทอดนะครับ ก็จะมีแป้งข้าวเจ้า1ถ้วยตวงนะครับ แป้งสาลี1/4ถ้วยตวงครับ แล้วก็น้ำเย็นจัดครับ ค่อยๆทยอยใส่นะครับ อันนี้ใส่ไปแล้ว 150 ml นะครับผสมแป้งประมาณนี้พอนะครับ ให้เป็นแบบหยดๆได้เลยนะครับ ไม่ต้องหนืดนะครับ ก็เราใช้น้ำไปทั้งหมด 250 ml ครับ
คือถ้าเกิดว่าเราผสมข้นเกินไปเนี่ย เดี๋ยวพอตอนเราเอาข้าวลงมาชุบอ่ะ ตัวแป้งที่เคลือบข้าวมันจะหนาเกินไปนะคะ มันก็จะไม่อร่อยนะ
เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวต่อไปเราทำการทอดข้าวกันได้เลยครับ ให้เพื่อนๆตั้งไฟกลางไปทางอ่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ให้หยิบข้าวลงมาคลุกกับแป้งครับ นี่นะครับ ประมาณนี้พอนะครับ เสร็จแล้วก็ลงทอดเลยครับ
อย่าใช้ไฟแรงเกินไปนะคะ เดี๋ยวข้าวจะแตกนะคะ มีหลายคนถามว่าทำไมเชฟทำเป็นหลายอย่างจังเลย คือเชฟเคยทำมาหลายร้านนะคะ ก็แต่ละร้านก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์มานะ ก็เลยทำให้มีสูตรอยู่ในมือหลายสูตรนะคะ รวมถึงมีเพื่อนๆที่เป็นเชฟด้วยกัน หรือว่าที่เขาขายของอยู่ในตลาดนัดด้วยกันอะไรเงี้ยนะคะ
แวดวงเดียวกัน
ใช่ๆ สนิทกันชอบพอกันอะไรเงี้ย ก็เอาสูตรมาแลกกันนะคะ เวลาทอดนี่เราต้องคนมันไหมคะ
อย่าเพิ่งคนครับขั้นตอนแรกคือให้แป้งมันเซ็ตตัวก่อนเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆแซะไม่ให้มันเกาะตัวกันครับ
แค่กันไม่ให้มันติดกันแล้วก็ไม่ให้มันติดก้นกระทะแค่นั้นนะคะ
ใช่ครับขึ้นอยู่กับน้ำมันของเพื่อนๆด้วยนะไม่จำเป็นต้องว่าเวลาทอดไปมันจะต้องมีฟองอย่างนี้นะอันนี้น้ำมันของเราที่มีฟองเพราะว่าเราใช้เป็นน้ำมันในเมล็ดปาล์ม
เป็นน้ำมันตาดอกบัว
ใช่ครับเป็นน้ำมันตาดอกบัวนะครับมันเลยมีฟองเวลาทอดอย่างนี้นะครับ
คือมันจะแบบบริสุทธิ์กว่าน้ำมันพืชทั่วไปมากเลยอะไปสังเกตดูได้มันจะเป็นสีใสเหมือนน้ำเปล่าเลยนะคะ มันจะไม่ได้ออกเหลืองๆเหมือนพวกน้ำมันพืชทั่วไปนะคะ ใสเหมือนเบบี้ออยล์เลยอะ ซึ่งข้อดีก็คือว่ามันไม่ค่อยมีกลิ่นนะคะ ก็ทำให้เวลาเราทอดอาหารหรือขนมเนี่ย กลิ่นของอาหารหรือขนมมันจะไม่เพี้ยนนะคะ ไม่ได้กลิ่นน้ำมันเลย
แต่เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่ชอบนะเพราะว่าเวลาทอดเนี่ยเราจะมองไม่เห็นข้างล่าง
ต้องฝึกให้ชินนิดนึงอ่ะ เพราะว่าข้อเสียของมันก็คือมันมีฟองเยอะนะคะ ทำให้มองไม่ค่อยเห็นของที่เราทอดนะคะ
แต่ว่าพอเวลาทอดไปสักพักพอมันสุกนะครับฟองจะเริ่มหายไปนะ หลังจากที่เราทอดไปแล้วนะครับประมาณ5นาทีครับเสร็จแล้วเราก็ตักขึ้นมานะครับ แล้วก็มาพักไว้บนตะแกรงครับให้มันสะเด็ดน้ำมันเลยนะครับ
ลูกเล็กกลมน่ารักมากเลยค่ะ เนี่ยเล็กๆแบบเนี้ยลูกค้าวัยรุ่นจะชอบนะคะ เพราะมันดูน่ารัก
แต่ว่าก่อนทอดชุดต่อไปนะครับให้เราตักแป้งของเก่าที่เอาค้างอยู่ในกระทะออกให้หมดนะครับเพราะว่าเวลาทอดครั้งต่อไปมันจะได้ไม่ไหม้นะครับ
งั้นเดี๋ยวขอตัวไปทอดทั้งหมดก่อนแล้วมาเจอกันตอนที่ทอดเสร็จแล้วนะคะ ทาดา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้จะมีเป็นลูกเล็กอยู่ข้างหน้านะคะ เห็นไหมนี่ แล้วก็ลูกใหญ่จะอยู่ข้างหลังนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอามาคลุกเพื่อทำเป็นยำกันเลยค่ะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของข้าวยำแหนมนะคะ ที่เราได้ทำมาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆนะคะ โอเค เดี๋ยวทีนี้เราจะมาลองจัดใส่กล่อง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะทำขายนะคะ แล้วก็จะมาสอนวิธียำว่ายังไงให้กลมกล่อมด้วยค่ะ
ต่อไปจะเป็นวิธีการยำนะครับอันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆใส่ข้าวลงไปครับนี่นะครับใส่ลูกใหญ่ลงไปครับ3ลูกแต่ละบี้เลยครับ
อย่าบีบแรงเกินไปนะคะ เดี๋ยวเม็ดข้าวข้างในมันจะแฉะนะคะ
เห็นไหมครับว่าข้าวทอดที่เราทำออกมาด้านนอกแบบกรอบๆนะแต่ด้านในนี่ยังนิ่มอยู่นะครับ
ของเราเนี่ยจะไม่มีแบบที่เป็นแข็งๆแห้งๆเหมือนพวกข้าวก้นหม้อเลยนะ ไม่มีนะคะ
และกลิ่นเครื่องแกงเครื่องเทศที่เราผสมลงไปนี่แบบหอม
เครื่องแกงที่เราใช้เป็นสูตรของเชฟคุณย่านะคะ เคยคิดว่าอยากจะมาสอนทำเหมือนกันนะ เพราะว่าเราตำเองนะคะ ใครอยากได้ก็คอมเมนต์มาไว้เยอะๆแล้วกันนะ ถ้าเกิดว่ามีคน request ขอมาว่าช่วยทำเครื่องแกงให้ดูหน่อยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเกิน 10 คอมเมนต์ขึ้นไปเดี๋ยวมาทำให้ดูค่ะ
เสร็จแล้วนะครับพอบี้ไปนี่นะครับแค่นี้พอเสร็จแล้วใส่แหนมที่เราทำไว้ครับ2ลูกนะครับบี้มันไปเหมือนกันเลยครับ ทีนี้ก็มาปรุงรสชาติครับน้ำปลาครึ่งช้อนแกงอย่างนี้นะครับใส่ลงไปครับน้ำตาลทรายปลายช้อนอย่างนี้นะครับน้ำมะนาวครึ่งช้อนแกงเหมือนกันครับ
ต้องบอกก่อนนะมะนาวแต่ละลูกเปรี้ยวไม่เท่ากันดังนั้นเพื่อนๆต้องปรุงแล้วลองชิมนะคะแล้วก็อาจจะต้องเพิ่มไปนะคะถ้าเกิดว่ามันยังเปรี้ยวไม่พอเนาะ
พริกป่นครับประมาณนี้นะครับ
พริกป่นนี่ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าสั่งเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดใส่เท่าที่เราใส่อย่างเงี้ยคือเผ็ดน้อยนะคะเพราะว่าตากล้องเป็นคนไม่กินเผ็ด
พอใส่ไปแล้วเสร็จปุ๊บนะครับหนังหมูครับ
เลือกแบบที่มันใสๆนะเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าที่เราซื้อมาเนี่ยโอ้โหหนังใสเลยนะคะจะดูน่ารับประทานมากกว่าหนังที่เป็นแข็งๆอันใหญ่ๆนะซึ่งหนังใสๆแบบนี้หาซื้อได้ที่แมคโครนะคะ
เสร็จแล้วคลุกเคล้าครับคลุกเบาๆพอนะครับไม่ต้องบี้นะเนี่ยคลุกเคล้าให้มันเข้ากันอย่างนี้พอนะครับเสร็จแล้วก็ใส่ขิงอ่อนสับครับแล้วแต่ชอบนะครับ
บางคนเขาก็อาจจะใส่เป็นแครอทเพิ่มด้วยก็ได้นะคะ
ต้นหอมผักชีครับใส่ลงไปได้เลยนะครับแล้วก็ถั่วทอดครับเสร็จแล้วคลุกเคล้าครับแล้วก็นี่ครับจัดใส่กล่องได้เลยครับขั้นตอนสุดท้ายครับโรยหน้าต้นหอมผักชีนิดนึงแล้วก็พริกทอดครับ เรียบร้อยแล้วครับ
ว้าวแค่นี้ก็น่ารับประทานแล้วนะคะ
ตกแต่งอีกนิดนึง ใบสะระแหน่
หรือว่าใบมิ้นท์นะคะมีผักอีกชนิดหนึ่งนะคะที่เพื่อนๆควรจะแถมไปให้กับลูกค้านั่นก็คือใบชะพูแบบนี้นะคะเพราะว่าทานแล้วมันจะเข้ากันมากๆเลยนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆขายตามตลาดนัดนะคะหรือว่าลูกค้าเขาจะรับประทานเลยก็ให้เพื่อนๆยำไปเลยแบบนี้นะคะหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเพื่อนๆยังไม่ต้องยำนะให้เอาข้าวทอดแบบนี้นะคะกับแหนมนะคะใส่ไปในกล่องแล้วก็แยกผักไปนะคะแล้วเราก็เอาน้ำยำเนี่ยใส่ไปในพวกถุงแยกเล็กๆเป็นถุงน้ำจิ้มก็ได้ให้ลูกค้าไปยำเองนะคะหรือว่าเราจะใส่เป็นพวกถ้วยน้ำจิ้มเล็กๆถ้วย2ออน3ออนก็ได้เช่นกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นทางเลือกให้นะแล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะไปทำแบบไหนค่ะโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูต้นทุนกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงท้ายเรามาชิมให้ดูกันค่ะว่ารสชาติเป็นไงบ้าง ขอทราบต้นทุนหน่อยค่ะ
สำหรับรายละเอียดนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอนะครับก็คราวนี้มาดูที่ต้นทุนข้าวก่อนนะครับต้นทุนข้าวจะอยู่ที่50 บาท 57 สตางค์ทำได้20 ลูกตกลูกละ2 บาท 52 สตางค์ แล้วก็ต้นทุนรวมนะครับรวมทั้งพวกเครื่องยำอะไรน้ำปลาอะไรหมดแล้วจะอยู่ที่55 บาท 57 สตางค์แล้วก็แหนมเราใช้ไป12 ลูกนะครับลูกละ3 บาท 26 สตางค์จะอยู่ที่19 บาท 56 สตางค์รวมต้นทุนทั้งหมดเลยนะครับจะอยู่ที่75 บาท 13 สตางค์ซึ่งเราทำออกมาแล้วทำได้6ชุดจะตกเฉลี่ยชุดละ12 บาท 52 สตางค์ครับ
ต่อ1ชุดอันนี้นะคะไม่รวมผักกาดหอมที่รองอยู่นะคะ แต่ว่ารวมพวกผักที่โรยข้างหน้านะต้นทุนแค่
12 บาท 52 สตางค์
ซึ่งเพื่อนๆสามารถขาย 30 40 ได้เลยนะคะสำหรับเซตนี้เนี่ยตามตลาดนัดเขาขายอยู่40นะเห็นไหมว่ากำไรมันเยอะมากนะคะเพียงแต่ว่าเครื่องปรุงมันอาจจะเยอะนิดนึงนะ ทาดา คือเวลาเราไปซื้อกินนะก็มีแต่ผักเต็มเลยนะคะ ไม่ค่อยได้รสชาติของข้าวของแหนมเลย อันนี้เนี่ยเราใส่ผักไม่เยอะนะคะ ได้รสชาติของข้าวและแหนมเต็มที่ มัมเลยนะคะ 1 2 3ตัวข้าวนะคะ ชอบมากเลยคืออะไรรู้ไหมเวลาไปซื้อของเจ้าอื่นบางทีข้าวอ่ะ มันเหมือนข้าวก้นหม้อมันแข็งเกินไปอ่ะคือสูตรของแป้งที่เขาเอามาชุบอ่ะเขาต้องการให้มันกรอบมากๆมั้ง แต่มันกลายเป็นว่ามันทำให้ข้าวแข็งอะเคี้ยวไปแล้วเสียอารมณ์ แต่อันนี้คือดีมากเลยนะคะ คือมันมีความกรึบๆนิดเดียวนะคะ แล้วก็ข้างในข้าวนุ่มนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆปรุงตามนี้นะ ไม่เค็มไปไม่เปรี้ยวไปกลมกล่อมมากนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะลองหาอะไรทำขายทางออนไลน์ดู หรือว่าตามตลาดนัดก็ลองเมนูนี้ดูได้นะคะใครที่อยากจะได้รูปสวยๆไปประกอบในการขายนะคะ ให้ตามไปที่ Facebook Fanpage นะคะ เราจะถ่ายรูปแล้วก็แต่งรูปสวยๆเอาไว้ให้นะ ให้เพื่อนๆไปดาวน์โหลดมาใช้ฟรีๆได้เลย พิเศษสำหรับคุณผู้ชม channel ของเราเท่านั้นนะคะ เราไม่คิดค่าลิขสิทธิ์ภาพค่ะ และถ้าเกิดว่าใครอยากเรียนคอร์สออนไลน์กับเชฟแว่น ก็ตามไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าแฟนเพจของเราเช่นกันค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ